สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวการเทรดมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะ วันนี้ต้องอ้างอิงที่มาว่ามาจากหนังสือ Think and Trade Like Champion นะฮะ มีกันหรือยัง <laughs> ซื้อนะฮะ ต้องรีบซื้อนะครับ เห็น เห็น เห็นว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ย เดือนที่แล้วมั่ง เดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ย ขาดตลาดนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงของการรีปรินท์นะฮะ ตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมเพิ่งไปเดินผ่านร้านหนังสือก็เห็นนะฮะ ว่ามีมาวาง มี มีอยู่ในชั้นนะนะ แต่ว่าค่อนข้างจะกระปิดกระปอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่นานหรือเปล่านะฮะ หนังสือเล่มนี้ผมมั่นใจว่าจะขายดีถล่มทลายครับ และมันพิมพ์มาเมื่อไหร่จะขายหมดเมื่อนั้นนะครับ ดังนั้นอย่าได้ อย่าได้รีรอนะครับ เห็นจัดนะครับ เห็นต้องรีบจัดนะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบหก บาทนี่โคตรถูกครับ กับสิ่งที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้ดีงามจริงฮะ ผม ผมเชียร์สุดใจขาดดิ้นนะฮะ วันนี้ผมก็ไปเจอเนี่ย วางแล้ว บทหนึ่งครับที่ชื่อว่าอย่าเสี่ยงเกินกำไรกว่าที่คุณคาดหวังนะครับ เป็นประเด็นที่พี่มาร์คเขาพูดถึงว่า คุณเคยได้ยินอ่ะ อ่าเนี่ยผมผมสรุปนี้ว่า คุณคงเคยได้ยินว่าคนบอกนะเซียนบอกว่าคุณต้องตัดขาดทุนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พอคุณทำตามแล้วทำไมคุณไม่กำไรเลย บางคนเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ ตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตัดตามตามตัดตามที่เขาบอกมานะ แต่ว่าผลประกอบการไม่ดีขึ้นเลยทำไม พอย้อนกลับไปก็จะบอกว่า ก็จะรู้ว่า อ๋อ จริงๆอ่ะ หุ้นที่เรารันกำไร พยายาม let profit run ให้ได้กำไรเยอะๆ ไม่ได้ขายตอนมันกำไรครับ แต่ไปกลับขายตอนที่มันขาดทุนทุกครั้งเลยเนี่ยฮะ <laughs> ปัญหา คือตัดขาดทุนดีครับ แต่พอกำไรแล้ว ไม่ทันได้ขายครับ มันกลับมาให้ตัดขาดทุน ให้ช้ำใจซะอย่างนั้นนะฮะ พี่มาร์คเลย พี่มาร์คเลยบอกว่า เออเนี่ย ถ้าคุณต้องตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าพอคุณไปดูข้อมูล การเทรดคุณน่ะ คุณสามารถ ทำกำไรเฉลี่ยได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ แบบเนี้ย โอ้โห คุณต้องมี win rate ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึงจะถึงจะเท่าทุนน่ะ โคตรยากเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยโอกาส ที่จะ ปั้นพอร์ตให้เติบโตเนี่ยหรืออยู่รอดได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับ ดังนั้น คุณควรให้ความสำคัญกับคือแทนที่คุณจะ ให้ความสำคัญกับการ การคัดหุ้นก็ดีแหละนะแต่ว่าบางทีอ่ะ ความฉลาดในการคัดหุ้นเราเนี่ย อาจจะไม่ได้เก่งเทพเท่ากับเซียนหุ้นนะ ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยน โฟกัส ไปที่การคืออาจจะเพิ่มครับพูดง่ายๆอาจจะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มวิธีคิดในเรื่องของ risk reward management เพิ่มจะดีกว่าไหมนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ นี่เป็น จุดดีของเล่มนี้นะครับ พี่มาร์คแกพูดถึง risk reward นะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องของ win rate แล้วก็ positive expectancy ได้ดีมากครับ ประเด็นนี้คืออะไรครับ คือ อย่างที่บอกไปในเล่มนี้ในบทนี้ก็บอกว่าอย่าเสี่ยงเกินกำไร ที่คุณคาดหวังเนี่ยสำคัญครับ สมมุติ ถ้าคุณมีกำไรที่คุณทำได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้าคุณอยากจะได้กำไรจากธุรกิจเนี้ย คุณต้องไม่ต้องคุณต้องไม่ตัดขาดทุนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ชัดไหมครับ ถ้าคุณสามารถทำกำไรเฉลี่ยได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณควรตัดขาดทุนให้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ โดยปกติก็คือว่าต้องให้กำไรเฉลี่ย เป็นสองเท่าของขาดทุนเฉลี่ยนั่นคือ ตัดขาดทุนที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ พี่มาร์กเองก็เอาไปเปรียบเทียบตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย แกมีสถิติ ค่าเฉลี่ยของการตัดขาดทุนอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ค่าเฉลี่ยของการตัดขาดทุนพี่มาร์กอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนี้เองครับ แกจึงสามารถ ขาย Take Profit โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าอะไรครับ Reward เป็น สาม เท่าของ Risk ครับ ซึ่งเป็นค่าที่สวยงามมากเป็นค่าที่ ทำ เทรดแล้วได้กำไรอย่างงดงามเลยครับเนี่ย อีกอย่างครับ ถ้าคุณสามารถ take profit หรือทำให้ เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยของกำไรเนี่ย เป็น สาม เท่าของ เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยของการตัดขาดทุนในนั้น ไม่ได้ทำให้คุณเกิดความยืดหยุ่นครับ คือ แค่คุณเทรดชนะเพียงแค่หนึ่งในสาม พอร์ตคุณก็ยังคงไม่เสียหายครับ นี่ครับ นี่เป็นประเด็นที่ ผมอยากจะมาสื่อว่า ถ้าคุณถามว่า ควรตัดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ดีเนี่ย คุณต้องกลับไปเช็คประวัติตัวเองว่า แล้ว ค่าเฉลี่ยกำไรคุณทำได้เท่าไหร่ล่ะ พวกนี้มีนะครับ ถ้าคุณไป เปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์บัวหลวงนะครับ ของทางกรุงเทพนะ เขามีให้คุณเขาเรียกว่า iTracker นะครับ iTracker ก็เป็นเหมือนกับการเก็บประวัติ การเทรดในอดีตคุณครับ เขาจะเก็บมาแล้วเขารวบรวมเป็น เป็นคอลัมน์นะครับ เป็นเหมือนตารางบนสุดเลยว่า ตอนเนี้ย ผลงานคุณเป็นยังไง คุณสามารถเลือกได้ว่า ช่วงเวลาได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ปัจจุบันเนี่ย คุณมีผลงานเป็นยังไง หรือคุณจะเลือกเป็น เดือนล่าสุดก็ได้ เลือกเป็น สามเดือนล่าสุดก็ได้ ดูว่าตอนเนี้ย ผลงานคุณเป็นยังไง คุณมี expectancy เป็นบวกหรือเปล่า คุณมีเรียกว่าเดี๋ยวนะผมของผมมีอยู่ แต่ผมจะไม่เปิดให้ท่านดูนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ท่านดูว่าเป็นยังไงนะ ของผมเนี่ย บอกเลยนะ คือผมเพิ่งเอาเงินมาเข้าหลังจากที่ผมไปรักษาแม่นะ ผมเข้าครั้งใหม่เนี่ย expectancy ผม ตอนเนี้ยเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เองนะ <laughs> คุณเชื่อไหม expectancy หนึ่ง ผมเทรด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครั้ง expectancy ศูนย์จุดสี่เจ็ด average gain ผมอยู่ที่ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ average gain ผมอยู่ที่ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นข้อมูล สาม เดือนล่าสุดนะ average loss ผมอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นค่าที่ไม่สวยนะ แต่ว่าผมมี win rate อยู่ที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมันเงียบไป win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าถ้าเอามาเปรียบเทียบดูนั้นเนี่ย ตารางนี้นะ ตารางเนี้ย ผมมี win rate อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงแสดงว่า reward กับ risk หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ผมได้กำไรเล็กน้อยครับ เห็นไหมครับ ค่าพวกเนี้ย คุณสามารถเอามา เอามาเป็นส่วนหนึ่งในการดู performance คุณได้เลยว่าคุณพอทำได้ มากน้อยแค่ไหนดีแค่ไหนครับ ของผมเนี่ยถือว่า ปริมๆครับ คาบเส้นนะฮะ แล้วผมจะปรับยังไงดี ผมรู้แล้วว่า ไอ้ค่าเฉลี่ยของการตัดขาดทุนเนี่ย ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ ค่าเฉลี่ยของกำไรผมค่อนข้างจะต่ำนะ ที่ที่ที่ average gain ผมต่ำเป็นเพราะว่าอะไรครับ รู้ไหมครับ ผมก็ลองไปไปดูข้อมูลเก่าๆล่าสุดที่ที่ที่เขาเก็บให้ ผมพบว่าเจตนาผมอะตั้งเป้า take profit ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไม่ถึงครับ ราคาหุ้นวิ่งไปไม่ถึงเลย แต่ผมก็ตอน ผมก็รู้แล้วว่าจริงๆอ่ะ ผมมี ผมมี average loss ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ผมสามารถลด expect หรือกำไรที่ผมคาดหวังแทนที่จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสามารถเริ่มต้น take ได้ที่ สอง เท่าของความเสี่ยงคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ถ้าผมเริ่ม take ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ย รับรองว่าจากนี้ไป expectancy ผมจะเพิ่มเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมจะสามารถ take profit หุ้นได้มากขึ้น แล้วก็ สามารถหมุนรอบ ของการเทรดได้มากขึ้น โอกาสที่ผมจะทบต้นได้ก็มีมากขึ้นตามครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ ประวัติการเทรดคุณบอกคุณได้นะ และถ้าคุณอยากจะใช้นะ ผมนี่ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรจากเขาแต่ผมผมใช้แล้วผม ผมใช้ อยู่สามโบรกเกอร์นะ ไม่แน่ใจว่า เป็นความซวยผมหรือเปล่านะ ผมเจอแค่โบรกเดียวก็คือ บัวหลวงเขาให้ค่านี้มาครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเทรดโบรกนอกจากโบรกเกอร์แล้วนอกจากบัวหลวงนี่ไม่มีนะ ไม่มีค่าพวกเนี้ย iTracker หรือประวัติการเทรดคุณให้คุณดูนะ ลองย้ายมาเทรดกับบัวหลวงดูนะครับ แล้วคุณจะได้ค่านี้มาโดยที่โดยคุณไม่ต้องจดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจดเองไม่เป็นไรนะ แต่ผมว่าการได้มีการที่โบรกเกอร์ก็ทำค่านี้ให้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับบัวหลวงนะ อย่าเอาออกนะครับ นี่เป็นจุดแข็งคุณนะครับ มีเอาไว้ และผมจะเชียร์คุณนะฮะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ